สวัสดีแฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์ วันนี้ก็จะนำเสนอการวิเคราะห์ประเด็นสำคัญ ก่อนเกมลิเวอร์พูลจะลงฟาดแข้งกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันเสาร์นี้ ส่วนจะมีประเด็นใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วิเคราะห์ 5 ประเด็นหลักก่อนเกมหงส์แดงบู๊ขุนค้อน หงส์แดงลิเวอร์พูลต้องบอกว่านาทีนี้มาแรงสุดๆ เดินหน้าคว้าชัยชนะเป็นว่าเล่นในช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยในเกมนี้จะต้องรับมือกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สนามแอนฟิลด์ในวันเสาร์ที่ 5 มีนาคมนี้ มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะชัยชนะในเกมนี้จะทำให้หงส์แดง ลดช่องว่างในการตามเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือเพียง 3 คะแนนเท่านั้น ส่วนจะมีประเด็นใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามชมกันได้เลย ประเด็นที่ 1 หงส์แดงขาด 3 คีย์แมนลงช่วยทีม ก่อนเริ่มแมตช์นี้ลิเวอร์พูลต้องพบกับข่าวร้ายเมื่อหมดสิทธิ์ใช้งาน 3 นักเตะคนสำคัญอย่างโรเบโต เฟอร์มิโน ติอาโก คันทาร่า และโจเอล มาติป ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน นอกเหนือจาก 3 แข้งรายนี้แล้วนั้น ก็ยังต้องรอทดสอบความฟิตของเคอร์ติส โจนและนาบี เกตา สองแดนกลางคนสำคัญของลิเวอร์พูลว่า จะฟิตทันลงช่วยทีมในเกมนี้ได้หรือไม่ แน่นอนว่านี่คือปัญหาสำคัญที่คล็อปต้องรับมือให้ได้ เนื่องจาก 3 แข้งหลังนี้มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากกับผลงานชั้นยอดของทัพหงส์แดงที่บินทะยานสูงในช่วงเวลาที่ผ่านมา ประเด็นที่ 2 ล็อบโบฟอร์มกำลังดี 3 ประสาน พร้อมถล่มประตู แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีเยี่ยม โดยตอนนี้ฟอร์มการเล่นของเขามีอิทธิพลอย่างสูง ในเกมรับและเกมรุกของหงส์แดงทางฝั่งซ้าย โดยดาวเตะแดนขี้เมาผู้นี้ต้องการอีกแค่ 2 แอสซิสต์ก็จะทำให้เขาทำสถิติ 50 แอสซิสต์ให้กับลิเวอร์พูล สำหรับผลงานในฤดูกาลนี้ของล็อบโบจัดไปแล้ว 9 แอสซิสต์กับ ยิงไปอีก 1 ประตู ในขณะที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ทำไป 10 แอสซิสต์กับอีก 2 ประตู ทำให้ตอนนี้สาวกเดอะคอป หวนนึกถึงในซีซั่นฤดูกาล 2019-2020 ที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จ ซึ่งทั้งสองคนทำแอสซิสต์รวมกัน ในลีกไปถึง 25 ครั้ง โดยเป็นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ 13 แอสซิสต์และโรเบิร์ตสัน 12 แอสซิสต์ในขณะเดียวกันหากจะพูดถึงแนวรุก ในตอนนี้คงจะไม่มีทีมไหนโหดเทียบเท่าลิเวอร์พูลได้อีกแล้ว โดยเฉพาะ3ประสาน ที่ช่วยกันยิงประตู เป็นกอบเป็นกำทำให้พวกเขาครองตำแหน่ง 3 อันดับดาวซัลโว ในลีกประจำฤดูกาลนี้ โดยเป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซัดไปถึง 19 ประตูครองตำแหน่งดาวซัลโวมาเป็นอันดับหนึ่ง ติอาโก้โชต้าซัดไป 12 ประตู มาเป็นอันดับที่ 2 และซาดิโอมาเน่ซัดไป 11 ประตูมาเป็นอันดับที่ 3 นี่จึงเป็นเครื่องหมายการันตีว่าตอนนี้หงส์แดงเป็นทีมที่ กระซวกตะข่ายคู่แข่งได้มากที่สุดในลีกถึง 70 ประตู และมีผลต่างประตูได้เสียมากกว่าทุกทีม โดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรงในฤดูกาลนี้ ประเด็นที่ 3 จับตาโบเว่นอาจทำเดอะคอปช็อกตาตั้ง จาร์รอดโบเว่น ที่ตกเป็นข่าวกับทางลิเวอร์พูลในช่วงปีที่ผ่านมา และไม่ใช่เรื่องแปลกที่หงส์แดงจะสนใจ เพราะขนาดเจอเก้นคล็อป ยังต้องออกปากชมว่านี่คือนักเตะที่อันตรายและ น่าเหลือเชื่อที่สุดของทีมขุนค้อน โบเว่นต้องการแสดงศักยภาพของเขาออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่าเขามีดีเพียงใด ทำไมถึงเป็นที่ต้องการ จากทีมยักษ์ใหญ่แห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ เพราะหากจะพูดกันตามตรง ฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นสำคัญไม่แพ้ดีแคนไลท์ กองกลางเพื่อนร่วมสังกัดจริงๆ ดาวเตะผู้ดีรายนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ซัดไปแล้ว 8 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ในเกมลีกซีซั่นนี้ โดยเป็นรองแค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ แอนดรูว์โรเบอร์สัน และโมฮัมเหม็ดซาลาห์เท่านั้น ด้วยเหตุผลนี้ทำให้แนวรับของหงส์แดงต้องระวังจับตา ถึงความคล่องแคล่วปราดเปรียว และการผ่านบอล ในการจบสกอร์ที่เฉียบคมของแข้งรายนี้เอาไว้ให้ดีๆ โดยในเกมลีกล่าสุดที่ทั้งสองทีมได้ดวลกันในถิ่นลอนดอนสเตเดียม แฟนบอลเดอะเรดแมชชีนคงได้เห็นถึงความร้ายกาจ ของแนวรุกวัย 25 ปีไปแล้ว เพราะแมตช์นั้นเขาจัดไป 2 แอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีม และเป็นทีมแรกที่สามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับทัพหงส์แดงได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วพลพรรคเครื่องจักรสีแดงต้องจับตา แข้งรายนี้เอาไว้ให้ดี เพราะไม่อย่างนั้น อาจมีน้ำตาตกอีกรอบก็เป็นได้ ประเด็นที่ 4 ฟอร์มเปี้ยงป้างร้อนแรงเกินต้านทาน ตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือเกิน เมื่อพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 11 เกมติดต่อกัน โดยหากนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีก หงส์แดงเก็บชัยชนะได้มาแล้ว 6 เกมติดต่อกัน เพราะฉะนั้นในเวลานี้หากจะพูดถึงความมั่นใจแน่นอนว่าทัพหงส์แดงมีเต็มสูบ และเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะนอริชซิตี้ในเกม FA ครับ ไปได้ ทำให้ทัพหงส์แดงสร้างสถิติเทียบเท่าเมื่อปี 2007 ด้วยการชนะ 11 เกมติดต่อกันรวมทุกรายการ และหาก ในเกมที่จะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสามารถคว้า 3 แต้มมาครองได้อีก ก็จะทำให้ ทัพเดอะเรดแมชชีนสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาทันที ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2006 ที่ลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยชนะได้ 12 เกมติดต่อกัน และยาวไปถึง 14 เกม รวมทั้งการคว่ำ ขุนค้อนเวสต์แฮมในนัดชิงด้วย ในขณะที่ผลงานของเดอะแฮมเมอร์ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บางเกมก็เล่นดีชนิดเจอใครก็ได้ แต่บางแมตช์ก็หลุดฟอร์ม ชนะใจหายแพ้เฉยเลย โดยฟอร์มการเล่นในลีก 5 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น แถมเกมล่าสุดต้องออกแรงเหนื่อยกว่าจะเฉือนชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไปได้แบบหืดจับ 1-0 สำหรับในการพบกับหงส์แดง งานนี้ทีมของเดวิดมอยน่าจะพอมีความมั่นใจอยู่บ้าง เพราะแมตช์แรกที่เจอกันพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ แบบสุดมัน 3-2 แต่ถึงกระนั้นการมาเยือนแอนฟิลด์ในช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ส่วนใหญ่มักจะกลับออกไปด้วยความผิดหวัง โดยแมตช์สุดท้ายที่พวกเขาบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับหงส์แดงได้ต้องย้อนกลับไป เมื่อปี 2015 เลยทีเดียวด้วยสกอร์ 3-0 เพราะกระนั้นเกมนี้มีความสำคัญกับ ทัพเดอะแฮมเมอร์เช่นกันไม่ต่างอะไรจากลิเวอร์พูล เพราะถ้าหากพวกเขาบุกมาเก็บ 3 แต้มกลับออกไปได้ นั่นจะทำให้เวสต์แฮมแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นไปรั้งเป็นอันดับ 4 ชั่วคราว เพราะผีแดงมีคิวปะทะแมนซิตี้ ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นเกมที่หนักหนาสาหัสเอาการเลยทีเดียว แต่ดูจากผลงานที่ผีเข้าผีออกในตอนนี้และเกมรับที่ค่อนข้างมีปัญหาพลาดง่ายเสียง่าย และยังต้องมารับมือกับเกมบุกของหงส์แดงที่กำลังจัดจ้าน อันตรายที่สุดในเกาะอังกฤษ คงต้องบอกเลยว่าทีมขุนค้อนมีสิทธิ์โดนหงส์แดงอัดแบบสะบักสะบอมแน่ ประเด็นที่ 5 เพิ่มความกดดันใส่ทางเรือใบ ลิเวอร์พูลจะลงสนามก่อนแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งแน่นอนว่าเป็นโอกาสสำคัญ ที่ทางหงส์แดงจะสร้างแรงกดดันใส่เรือใบสีฟ้า ซึ่งจะมีคิวทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ ในช่วง วันอาทิตย์นี้ กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับในตอนนี้ทีมของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามีแต้มนำหงส์แดงอยู่ที่ 6 คะแนนแต่แข่งมากกว่า 1 นัด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถ เก็บ 3 แต้มสำคัญในแมตช์นี้ได้ จะทำให้หงส์แดง ลดช่องว่างเหลือเพียงแค่ 3 แต้มเท่าเดิม และสิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ การโยนแรงกดดันกระแทกใส่ทางฝั่งเรือใบสีฟ้าแบบเต็มๆ เพราะในเกมสุดสัปดาห์นี้ เป็นแมตช์ที่สำคัญมาก เนื่องจากพวกเขาจะต้องรับมือกับทีมของกุนซือราล์ฟ รังนิกที่ตอนนี้ต้องการ เก็บแต้มให้ได้มากที่สุดเพื่อโอกาสคว้าท็อปโฟร์และยังเป็นเกมศึกแห่งศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นขุนพลเรดเดวิลยอมไม่ได้เช่นกัน แม้ว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะนำเป็นจ่าฝูงอยู่ก็จริง แต่ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงความกดดันที่พวกเขารับอยู่ออกมาให้เห็นกันบ้างแล้วในช่วงหลัง ทั้งแมตช์ที่แพ้สเปอร์คาบ้าน 2-3 และเกมเฉือนชนะ เอเวอร์ตันแบบหืดขึ้นคอ 1-0 เพราะฉะนั้นการที่โดน ทัพหงแดง ไล่จี้ไล่บี้แบบไม่หยุดหย่อน งานนี้มีสิทธิ์อาจจะเพลี่ยงพล้ำสะดุดอีกเกมก็เป็นได้ ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารสดใหม่ทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคน สำหรับการติดตามทุกช่องทางนะครับ สวัสดีครับ